กลับมาติดตาม NBT News กันต่อนะช่วงนี้มาติดตามโลกเคลื่อนทางการเมืองกันหน่อยนะวันนี้ที่ประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยยังไม่ทันที่จะถกวาระพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา
ค่ะ
272 ตามที่ก้าวไกลเสนอคือจริงๆวันนี้ถ้าไปดูตามวาระเนี่ยจะมี 2 เรื่องเรื่องนึงก็คือการโหวตนายกนะฮะซึ่งจริงๆประธานสภาก็บอกแล้วเดี๋ยวจะเลื่อนไปก่อนเรื่องของการโหวตนายกเพราะว่ารอเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งก็เลื่อนไปเหมือนกัน
ใช่ โหวตนายก ใช่ ค่ะ
ส่วนเรื่องของการแก้ไขมาตรา 272 เขาบอกว่าเอ๊ะมันก็เหลือวาระหนึ่งก็น่าจะพอประชุมได้แหละนะและมาตราตรงนี้เองก็จะเป็นไปตามที่ก้าวไกลเนี่ยพยายามผลักดันก็คือในการปิดสวิตช์สวยกเลิกอำนาจการโหวตเลือกนายกของสวเนี่ยแต่ปรากฏว่าวันนี้ประธานสภาอาจารย์วันนอร์ก็สั่งปิดการประชุมไปแล้วก็เลื่อนเนี่ยวาระพิจารณามาตรา
ใช่ อืม
272 ออกไปก่อนหลังจากคุณรังสิมันต์ โรมสสบัญชีรายชื่อของก้าวไกลเสนอญัตติด่วนเข้ามาให้รัฐสภาเนี่ยทบทวนมติเดิมเมื่อ 19 กรกฎาคม 19 กรกฎาคมเกิดอะไรขึ้น 19 กรกฎาคมมีการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกรอบ 2 แล้ววันนั้นก็โหวตกันว่าไม่สามารถเสนอซ้ำได้วันนี้คุณรังสิมันต์
อืม
โรมหยิบเรื่องนี้มาถกในที่ประชุมสภากันอีกรอบหนึ่งไปดูบรรยากาศการประชุมร่วมของสภาวันนี้กันหน่อยเนี่ยโดยอาจารย์วันนอร์นะครับนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาก็ทำหน้าที่ประธานการประชุม แต่ปรากฏว่าตอนเช้าตามเวลานัดแล้วก็เลื่อนตั้งแต่เช้าเลย 9 โมงครึ่ง
ไม่มาตามนัดกันหลายคนเลย
ไม่มาตามนัดนะฮะไม่สามารถเปิดประชุมได้เพราะว่าสมาชิกมาลงชื่อแค่
ค่ะ
275 คนนะ จริงๆต้องมี 750 นะ
ใช
ใช่ไหม 700 กว่าคนมาแค่
่
275 เป็นสสซะ241 เป็นสว 34 คนเท่านั้นก็ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะฮะไม่ถึง 374 หรือว่าไม่ถึงกึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่ตอนนี้มีอยู่ 750 กว่าๆเนี่ยนะก็เลยถือว่าไม่ครบองค์ประชุม
อืม
สสก้าวไกลก็บอกเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งได้ไหมเพราะตอนนี้สมาชิกยังไม่ครบเนื่องจากว่าเช้าวันนี้เองการจราจรรอบสภาค่อนข้างติดขัดพอสมควรมีการปิดถนนฝั่งสามเสนประธานสภาก็เลยรออยู่แป๊บเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงก็รอในที่สุดก็ครบองค์ประชุมก็เปิดประชุมสภาได้
อืม ค่ะ อืม
แต่ทันทีที่เปิดการประชุมเท่านั้นแหละฮะคุณรังสิมันต์ โรมยกมือเสนอญัตติด่วน ให้ที่ประชุมเนี่ยทบทวนมติรัฐสภากรณีเสนอชื่อของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกซ้ำได้หรือไม่ อาจารย์วันนอร์ก็พยายามชี้แจงฮะว่าเอ๊ะ เรื่องนี้มันลงมติไปแล้วนี่
อืม
แล้วอีกทั้งเรื่องเนี่ยมันยังอยู่ในกระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญมันไม่น่าจะใช่เวลาที่จะหยิบเรื่องนี้มาพิจารณา อาจารย์วันนอร์บอกว่าขอให้รอคำวินิจฉัยของศาลก่อนเพื่อไม่ให้มีปัญหาในทางปฏิบัติแล้วอาจจะไปเกิดเรื่องของความขัดแย้งในบ้านเมืองตอนนี้กันได้เพราะว่าความเห็นต่างเรื่องนี้เนี่ยเยอะกันอยู่พอสมควรนะฮะ
แต่ว่าทางด้านของนายรังสิมันต์ก็ยังคงยืนยันค่ะ บอกว่าที่ตนเองเสนอญัตติออกมาเนี่ยถูกต้องมีผู้รับรองครบถ้วน แล้วก็พยายามที่จะเสนอญัตติให้ทบทวนมติเสนอชื่อนายพิธาซ้ำอีกรอบ ซึ่งท่านประธานก็เลยย้ำออกมาเลยค่ะ บอกว่าญัตตินี้ตกไปแล้ว เสนอในสมัยประชุมเดียวกันมันไม่ได้แล้ว หากเดินหน้าต่อก็จะมีการยื่นเรื่องให้ศาลวินิจฉัยอีก จึงเห็นว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรที่จะทำแบบนั้น จากนั้นค่ะสมาชิกหลายคนก็เลยได้ลุกขึ้นอภิปรายกันอย่างกว้างขวางนะคะโดยเฉพาะจากทางฝั่งของท่านสวที่เห็นว่าไม่สามารถเสนอญัตติซ้ำได้ค่ะ
การเสนอชื่อซ้ำตามข้อ 11 นั้นขัดนะครับไม่สามารถกระทำซ้ำได้และสภาก็มีมติเสียงข้างมากพิเศษด้วยคะแนน 395 เสียง อันนี้ชัดเจนมากแล้วเรื่องก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญอย่างไรก็ดีครับเมื่อเพื่อนสมาชิกได้เสนอยติต่อสภาแล้ว ท่านประธานก็ต้องมีหน้าที่ วินิจฉัยซึ่งท่านประธานได้ขอร้องแล้วครับสมาชิกท่านก็ไม่ขอถอนยติ ดังนั้นเนี่ยผมเห็นว่ายติดังกล่าวนั้นไม่ชอบผมจึงขอเสนอยติ ที่ไม่เห็นด้วยตามข้อ 61 นะครับว่ายติดังกล่าวไม่สามารถเสนอต่อสภาได้ขอรับรองครับ
กรณีนี้ข้อบังคับเขียนไว้ชัดเจนว่าคำวินิจฉัยของที่ประชุมให้เป็นเด็ดขาด เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้ครับท่านประธานครับ คำว่าเด็ดขาดคือ จบครับเป็นที่ยุติครับ ต้องเคารพเสียงสมาชิกส่วนใหญ่ท่านจะนำมาทบทวนโดยอาศัยเสียงสมาชิกเสนอยติ และก็มีผู้รับรอง40ท่านมาลบล้างมตินี้ไม่ได้ผมว่าทำไม่ได้ครับและก็ขัดข้อบังคับไม่มีกฎหมายที่จะให้ทำได้ ด้วยเหตุนี้นะครับ ผม เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของท่านประธานนะครับว่า ไม่ควรที่จะรับยตินี้ มาทบทวนเพราะถ้าหากว่าเรายังขืนเอายติที่ไม่ชอบเนี่ยมาพิจารณา สภารัฐสภาแห่งนี้ก็จะกระทำผิดอย่างมิควรที่จะกระทำอย่างยิ่ง
ในขณะที่ฝากฝั่งของคนยกมือเสนอยติก็คือคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยก็ยืนยันให้สภาเนี่ยเดินหน้าทบทวนยติ ลงมติโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีให้ได้เนี่ยแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอาจารย์วันนอร์เนี่ยก็ใช้อำนาจตามข้อบังคับการประชุมร่วมของรัฐสภาข้อที่ 22 เลื่อนการประชุมวันนี้ออกไปก่อน แล้วก็ประกาศปิดประชุมทันทีนะครับ
ค่ะ